สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคน มื้อนี้เฮาก็มาเกี่ยวข้าวอีกแล้วเนาะ ยังนาอยู่ประมาณ 50 ไร่เนาะก็บ่ได้นับยังอีหลีอีหลอแต่ยังประมาณนี้ล่ะนั่นเป็นไร่ใหญ่ นี่กล่องข้าวเฮา ท่วมหัวข้าพเจ้าแล้ว กล่องใหญ่พอสมควร ไปเกี่ยวข้าวกันดีกว่า มื้อนี้อากาศเป็นใจ คอยเฮ็ดแบบบ่ใช่กรุ๊บ สงสัยบ่เป็นหยังเขาอยากใส่แว่น เพิ่งทางตาเนาะ นี่เบิ่งผานะ มันเป็นอย่างคือเฮ็ดบดสิออก เป็นคึมๆเนาะ มันบดเฮ็ดบดได้นี่พอเอ้ย เอางัวออก ส่วนข้าพเจ้านั้นสิไปเกี่ยวข้าว มื้อนี้สิปลดกุ๊บเกี่ยวข้าวหนึ่งมื้อ
สบายดีพี่น้อง
โย่ นักฟังเพลงบ่
ไก่ใช่ละ ได้ยินคอยอยู่บ่
ได้ยินเขามีไม้ส่วนโต ไม้นี่ไม้
ว่าสิไลฟ์สดเกี่ยวข้าวเนาะบ่มีสัญญาณ
คือสิคักเนาะไลฟ์สดเกี่ยวข้าว เราจะหาเงินซื้อ Wi-Fi อย่างวะไลฟ์สดเกี่ยวข้าวกันอย่างเมามัน ไปหาเฮ็ดบดนี่จะว่าได้ด้วย มันบดมือนี้ละมือใหม่ให้มันแต่สิมี
เออน่ะกระตุ้มแล้ว
โอ้คักอยู่ข้าวเฮาก็ได้ ลุยกันต่อยาวๆ มื้อนี้เป็นมื้อที่ 8 ของการเกี่ยวข้าวเนาะ
แต่งตัวให้มันสมกับการเฮ็ดงานแน่
<laughs>
เฮ้ย
มันมีแบบมีคนแซวเนาะ เกี่ยวนุ่งเสื้อแขนสั้นเกี่ยวข้าวเกี่ยวบ่คือติ
บ่คือมองใดอัปปากามาวงดู
บ่คือก็อย่ามันเฮาก็เฮ็ดเวียกแล้วอยู่เนาะ มีคนแซวเจแนนว่ามันนุ่งเสื้อแขนสั้นเกี่ยวข้าวแล้วมันบ่คือเนาะ เฮ็ดให้มันคือแน่พุ่นน่ะ
คนมันงามเท่าใดมันก็งาม
แล้วมันก็ฮ้องเพลงให้ฟังเบิ่งทางก็ได้ เข้าอีกละ ฟันเข้า
มีแต่คนถามว่าเมื่อยบ่เกี่ยวเข้าคือบ่มีคนถามว่าโอ้ยคือบ่มีคนว่าสิไปเกี่ยวซอยเด้อ
เว้าได้แม่
เมื่อยเด้
เมื่อยแล้วเนาะ เฮ็ดเวียกมันก็เมื่อยแล้วเฮ้ย
เคยกินขนมหวานมันเข้าไปแล้วหายใจพืดนะ
หวานแห้งอันนี้ได้มันแกะออกแล้วรส
แล้วมันเป็นแบบ เป็นอะไร
เป็นนมคาราเมล
มันเป็นซอกนี่ ใช่แต่มันบ่แดดเนาะ
นั่นละฉันก็บ่โพสต์กรุ๊ปใส่แล้วเลย ขอสูดอากาศดีๆได้จักมือ ทำบ่ลงแต่เช้าคือแบบป้ากรุ๊ปบ่ได้เลย ขอลงเกี่ยวข้าวตั้งแต่5:30เนาะ หมอกตกแห้งเมื่อวานเนี่ย
ว่าเกี่ยวแป๊บเดียวได้สี่พาดอะไรบ่ทันได้หลายเลย
ไม่ได้ห้ามา สงสัยต้องหาเงินซื้อไม้แล้วล่ะ ว่าไปว่ามากกเกี่ยวใส่อยากให้พี่น้องเบิ่งโฆษณาให้นี้ มันบ่ได้ยินนะดิได้แบบเสียงมันกระตือคือโคมอยู่เนาะ
สัญญาณไม่มี
มีไมค์คือสิสบาย ได้โทรศัพท์ตั้งเป้าหมายใหม่ได้บัดนี้ หาเป้าหมายให้ตัวเองเลย หาเงินซื้อไม้บัดนี้ อันละแพงใช่บ่ยังบ่ได้เข้าไปหาเบิ่ง
โอ้หาสัญญาณโทรศัพท์ก็เด้อ
เอาไม้เสียงไพ่อะนะมาตั้ง
สัญญาณบ่มี
โอ้ ต้องหานะสัญญาณมาสิจะร้องเพลงให้ฟังเลย
ฮะ โอ้มันขึ้นอยู่เด้ล่ะโอ้มีโอ้เห็นไหมนี่ล่ะมันมีสัญญาณโลโห ท่านเอาลงแล้วบ่มีมันคือคืนจองขีดอยู่มันถามบ่คืน
ขึ้นตัวอียินที่บัว
บ่มันคืนจีจีอยู่ได้
อดเอาอดเอา อีกประมาณ10 มื้อ หน้าเฮาต้องแป่นเออเติร์ดแน่นอน หาคนเกี่ยวเนาะบางทีก็สลับกันไปคนข้าวซอยพ่อพร้อม โอ้ฮ้อนขนาดนะเชื่อกันลมบ่พัดค่อยเลย มันเต็มผาดไว้มันก็ได้หลายแหละมันมีผาดหลาย
เกี่ยวผัก พระเจ้าเดี๋ยว
นะ ข้าวเดียวเต็ม
แค่ มันบอกเดี๋ยว
อ้าวฮอนลีว่ะใส่เสื้อนี่นะ มันเป็นเสื้อกันลม
โอ้ใส่เสื้อใหม่มาเกี่ยวเข้า
โอ้ย ของใหม่เลย ของฝากจากกรุงเทพได้นี่
มันบอกคือตะกี้
<laughs> คืออยู่ 2 4 6 8
มันบอกคือใส่เสื้อใหม่มาเกี่ยวเข้าค่ะ
หาเพลงกี่ห้องได้เนี่ย
เนาะ
มี FC บอกว่าให้ฮ้องเพลงกฐินลืมถิ่น ฮ้องบ่เป็น
ลมเอ้ยลม
อันนั้นติ
ลมหนาวพัดพวงแขน เอ้
ลมเอ้ยช่วยไปบอกสาวหะนะ
เอาเพลงผู้หญิงติล่ะ
เอาเพลงผู้หญิงฮ้องบ่เป็น
ลมเหนือพัดมาเบาๆ
ยังบ่เคยฟังเพลงผู้หญิง
คิดฮอดบ้านเฮาแท้เด้ จากงานมาเกือบ 2 ปี อ่ะ ฮ้องไหม
มันบ่ได้ บ่ได้ฟังก็ยังว่า
บ้านเมืองไทย เสียงเฮาก็บ่ม่วนดอก
มีคนฮ้องให้ฟังละเด้อ
แต่พออัน คุณฟังอยู่
บ่ ข้อยสิฮ้องเพลงผู้ชาย ข้อยฮ้องบ่ได้เด้อเพลงผู้หญิงน่ะ
แม่นกินสะตอฟักใหญ่ แต่หัวใจยังห่วงหาบ้านเฮา บ่เคยลืมหมากกระถิน ถึงกินสะตอฟักใหญ่
ได้ยินอยู่บ่
ยามกินหมากสะตอเทื่อใด ก็คิดใส่หมากกระถินบ้านเฮา ได้จักเบิดแล้ว
ได้ฟังแล้วเด้อ วันนี้เด้อ
ลมลอยลอย ใจล่องลอยลอย คิดฮอดบ้านเฮาแท้เด้ คิดเด้ คิดฮอดผู้บ่าว
ลมโวยโวย ใจคนคอยว่าเว จังอีใจแห้งแท้เด้ อุกเด้อุกนำผู้สาว บ่ได้บัดนี้ บ่ได้บัดนี้
จากมาอยู่กับหัวคือกันวะ เฮ็ดงาน
คนใจดำคือมือ ใจนางปีนดังฝ่ามือ บ่คือคำเว้าจักหน่อย นัดกันงานออกพรรษา การดาสิมาบ้านเฮา ไปแล้ว ไปแล้ว
ไปนั่ง
มันบ่แม่นแล้ว
เฮือหม่องเก่า
หม่องสองเฮานั่งเบิ่งปีกาย เมื่อกี้บอกว่า โอ้ ฮ้องไปนำกะถามไปนำเนาะ นักฮ้องอีหยังว่าบ่จื่อฮอดเนื้อเพลง
เอาเพลงผู้หญิงผสมเพลงผู้ชาย
ว่าลีบ่จื่อ เอาเพลงนี้ดีกว่า บ่แม่นเรื่องบังเอิญที่เฮาเผชิญในตอนนี้ เรื่องเฮาที่ผ่านมามันคงจบลงไปด้วยดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีราคา สิ่งที่ได้มามันบ่ฟรี โตอ้ายมันบ่มีค่า เป็นกาลเวลาจะหลายปี
เกี่ยวข้าว
เป็นหยังในตอน
อย่าอู้ อย่าอู้
เจ้าคือบ่บอกพ่อแม่ว่ามักเฮ็ดให้คนนี้ ลงฮักเจ้าแฮงจนจมปาก มันเจ็บใจแฮงและเจ็บจนทนจะบักคัก ตอนนี้เจ้าจากไปแล้ว อ้ายคงต้องอกหัก มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ มื้ออื่นก็คงเป็นวันจันทร์ วันอาทิตย์อีหลีเนาะมื้อนี้เนาะ เออ แม่น
มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ มื้อฮือก็เป็นวันเสาร์
เออ ก็เป็นวันอังคารแล้ววะ คิดฮอดเสมอ คิดฮอดเสมอในตอนที่เฮานั้นมีกัน คิดฮอดเจ้าแฮงจนหลงละเมอไปเจออยู่ในฝัน เคยได้จับมือและเดินควงแขนกับเจ้าในวันนั้น ตัวนางนั้นคงต้องจากลา เจ้าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวอ้ายตลอดมา ถึงแม้นตัวอ้ายจะโศกและเศร้าและมีน้ำตา ให้เจ้าไปพบคนใหม่ของพี่ที่ใจได้กานดา AKA SK23 I FB คือสิออกหลายเห็ดบดนะ เป็นลายขยุยอยู่ ไปหาเด้อพี่น้องเด้อ ไปหาเห็ดบดเด้อ ยกมือขึ้นบายบายบ่ทางนะ แล้วไฮ่หนึ่งแล้วเด้อนี่เด้อ ไฮ่ยาวอยู่ได้ ไฮ่ที่สองแล้ว หลายแล้วมาสอง โอ้ แปดแล้ว ไม่ นี่ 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 เอาแล้วนะ อ้าตะ ฮ้อนเอา ลมมาเนี่ยดู เติมพลังก่อนหน่อยหนึ่ง แฟนตาก็เหลือแต่ชื่อเนาะ ข้างในเป็นน้ำ กินน้ำหลายๆ พี่น้อง สุขภาพจะได้แข็งแรง สิ่งที่ข้อยต้องพกก็แม่น มีขนม เห็นงานเป็นลม เห็นขนมสู้ตาย พอส่ำนี้ บ่กินหลาย มันสิเบิด มา ยังอีกสามไฮ่แถวนี้ ลุย ลุยต่อ เกี่ยวไปเกี่ยวมาจนเพลินเนาะ 12 โมงครับ ตอนมาเฮาย่างมาได้ ขาเบอร์เฮาสิขี่ซุปเปอร์ไบค์เฮาได้ ไปๆ พี่น้องมากินข้าวบาดนี้ อ่อนแฮงอีหลี รู้สึกอยู่ได้ว่าคืออยากข้าวแท้ เสียงหัวตอดตอดตอด ที่นี่แหละ เพราะมันก็เสียงตอดตอด เพราะยังดีแต่เบรกค่อยดี ไม่ต่อ โฮมคนนอนเนาะ โอเคเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้เตยต้องขอปิดไว้ส่ำนี้เด้อ ถ้ามักก็ช่วยกดไลค์ ซับสไครบ์ และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปแน่เนาะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปหน้าพร้อมเด้อ ไปแล้ว สบายดี พ้อกันคลิปหน้าเด้อทุกคน บ๊ายบาย สภาพคนอยู่นา